มาอีกแล้ววันนี้มาถึงหน้าต่างเลย มาทักทายใช่ไหมล่ะ อยากเล่นกับเราใช่ไหมล่ะ เราไม่ออกไปหรอก เราออกไปแล้วตัวเองก็หนีไป เพราะฉะนั้นก็อยู่ตรงนั้นแหละ อืม เล่นอยู่ตรงนั้นแหละ โชว์อยู่ตรงนั้นแหละอะ นั่น คุณแม่ก็เป็นห่วง เล่นอยู่ตรงนั้นแหละ เราก็ไม่ว่าอะไรหรอก ต่างคนต่างอยู่ไป เจ้าของก็อยู่ตรงนั้นหลับไป เราก็อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ อืม อยู่ไป ตามทะตาม ของใครของมันเนาะ ที่อยู่ของใครของมันเนาะ อืม อยากมาเข้ากล้องเรา เราก็ไม่ว่าเด้ เพราะว่าเราก็ตั้งกล้องเอาไว้แบบนี้ นี่ นั่นแหละ อย่าแทะเก้าอี้เราซะล่ะ ทำให้เก้าอี้เราพังซะล่ะ อืม วันนี้แข็งแรงแล้วนะ วันนี้ไม่เมานะ เมื่อวานน่ะ ดื่มไวน์ของเราไปครึ่งขวดนี่ เราก็เลยไม่มีไวน์ดื่ม เจ้าสอง ตัวก็เลยเมานอนแอ้แล่นอน สลุบสลายทั้งวันเราก็ตกใจอยู่นะ เนี่ยเขาเรียกความสน ไอ้เราก็นึกไม่ถึงซะด้วยว่าเอาไวน์ไปแช่ อากาศหนาวๆข้างนอกเนี่ยมัน จะมีคนซนสองคนมาทำขวดไวน์แตก แต่ก็ยังไม่พอยังจะซดไวน์ของเราไปอีก กินไวน์ของเราหมดเลย ก็เลยเมา เมาทั้งวันเมื่อวานนี้ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นนะว่าไอ้เจ้าสองตัวเนี่ยนอนสลบเหมือดทั้งวัน ไอ้เราก็ตกใจว่า ไอ้เจ้าตัวน้อยนี่จะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าพอตอนบ่ายเขาก็ฟื้น ฟื้นแล้วก็เล่นได้ปกติก็มานี่ มาพังเก้าอี้เราอีก ทำเก้าอี้เราล้มระเนระนาดเมื่อวานเราไปกินไอติมกัน ก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอยู่ก็ไลฟ์สดอยู่ เจ้า สองตัวเนี้ยก็เลยมา ทำทำเก้าอี้เรานี่ล้มระเนระนาดเลย เราก็เลยยิ่งมั่นใจก็ไปอีกไอ้สองตัวนี้แหละทำขวดไวน์เราแตกแล้วก็ซดไวน์ไปด้วย เพราะว่านอน สลบสลาย ตั้งแต่เช้าจนบ่ายอ่ะจึงจะมีเรี่ยวแรงตื่นขึ้นมาเราก็ตกใจอยู่ นี่ก็ต้องเป็นข้อระวังอย่างหนึ่ง ชอบมานี่ชอบมาตรงนี้ก็ชอบมาตรงนี้ นี่ นี่ มันเล่นซนกระโดดโลดเต้น กำลังอยู่ในวัยคึกคะนองเนาะ ก็อยากรู้อยากเห็น ตัวสีดำนั้นชอบกัดสายเก้าอี้ คงจะคัน ฟันกำลังงอกคันเหงือกคันฟัน มานี่มา เข้ามาใกล้อีก หัด หัดกินหญ้านั่นนะ หัดเล็มยอดหญ้า เขาคงเห็น แม่เขากินนะเนาะ ก็เลยกิน ตามธรรมชาติเนาะ แต่ตัวสีน้ำตาลเนี่ย สวยตัวนี้ลักษณะงาม ก็น่าจะได้พันธุ์จากแม่เขาแหละเพราะแม่เขานี่อ้วนพี ตัวสีดำนี่แม่เขาค่อนข้างผอมบักโกรก ก็น่าจะได้หุ่น แม่เขาตั้งแต่เรามานะตั้งแต่วันอังคารนะเนาะวันนี้วันเสาร์ยังไม่เห็นเจ้าของเขาเลยนะ หรือเขาอาจจะมาข้างบนแต่ว่าเราอยู่แต่ข้างล่างเราก็เลย ไม่เห็น แต่ เขาชอบมานอนหันหน้ามาทางประตูทางเข้าบ้านเนี่ย เราก็คิดว่าเขาก็น่าจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเขา ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะแยกเขาจะแยก ออกไหมนะโคนี่ว่าใครเป็นเจ้าของเขาใครใช่ใครไม่ใช่อะนะเนี่ยเขาเห็นว่าแค่ว่าเราเป็น มนุษย์เป็นคนอ่ะก็เลย ก็เลยคิดว่าเราคือเจ้าของของเขาแต่แต่ปกติอะ ถ้าเราไปเดินเล่นถ้าเราเห็นแกะเนี่ยที่เขาเลี้ยงไว้อะถ้าเราไปเข้าใกล้เขาเนี่ยเขาจะมากันหมดทั้งฝูงนะ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นเจ้าของเขาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ ไม่มั่นใจ แต่วัวสี่ตัวนี้ชอบมานอนที่ทางลง เข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะคิดว่าเราเป็นเจ้าของเขา อย่างไอ้สองตัวนี้ ก็มาบ่อยมาที่หน้าประตูบ้านเนี่ย ดูเขาสิ นี่ ขยายหน่อย หัดกินหญ้าหัดเล็มหญ้า ไม้เห็นหน้าหน่อยแล้วไม้เห็นหน้าเห็นจมูกหน่อยเร็วมา มา เข้ามาใกล้ๆตาเขาชำเลืองมองอยู่นะเขาก็ทำกินหญ้าแต่ว่าตาเขาเนี่ยชำเลืองมาที่เรานะ เจ้าเล่ห์นะเนี่ย วันนี้วันนี้อากาศดีนะคะ แต่ว่าอากาศดีก็ไม่เชิงนะมีมีหมอกอยู่มีหมอกอยู่ มองไปใกล้ๆ ก็สภาพโดยทั่วไปก็คือ มีแดดแหละ ก็ว่าจะซักเสื้อ แต่ว่าก็ไม่กล้าเอาไปตากกลัวเผลอลูกวัวมาขโมยไป ยิ่งจะซนๆอยู่ ยิ่งจะซนอยู่ อืมอืม คัน เมื่อวานนี้เอาที่เบาะที่รองนั่งอะเนาะไปเก็บ ก็รื้อออกมาเล่นหมด สามอันนี่ ไปรื้อมาคงเห็นแหละอะไรที่แบบแปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ย ดู ดูคุณแม่เขามา จอบมองลูกเขา ตอนที่เรามาวันแรกอะนะเขาจะส่งเสียงร้อง มอมอมอตลอดเวลา แต่ว่าวันนี้ก็ดู มาระยะหลังนี่คือเขาก็เงียบ เขาก็ไม่เรียกลูกเขาแล้ว ก็คงจะ คงจะเออเข้าใจได้แล้วว่าลูกก็ต้อง มาอยู่ตรงนี้ อืม ไอ้ตัวสีน้ำตาลนี้มันคอยได้กระโดดโลดเต้นอยู่ตลอดนั่น อืมอืมไอ้ตัวสีดำมันก็ไปพยายามขุดคุยเก้าอี้นะ นั่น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  ดูความซนของมัน นั่นนั่น นั่น ดูเก้าอี้ อืมอืม นั่นแหละ ก็ทำให้เรายิ่งมั่นใจก็อีกว่าเมื่อวานเนี่ยขวดไวน์ที่วางอยู่เนี่ยเขาสองทนนั่นแหละทำให้ขวดไวน์แตกแล้วก็เห็นว่าเป็นน้ำเป็นของเหลวเนาะก็เลย กินไปหมด ก็เลยเมาสลบสลายไม่ได้สติสตังอยู่ครึ่งวัน เราก็ตกใจหมด นึกว่า เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเก้าอี้ตัวนี้จะต้องไปเก็บละไม่งั้นเดี๋ยวเขาเล่นจนพังแหละเพราะเขาก็จะ ก็เห็นว่ามันเคลื่อนที่ได้เนาะเราก็เลยเล่น ก็เลย ใช้หัวชนอยู่นั่นแหละ อืมอืมหันมามองเราอีกรู้แล้วนะว่าเราแอบถ่ายเขา อืม ซน เจ้าสีดำนี่ซน อืมอืมอืม อืม แอบส่องเขาหน่อย มีตัวสีดำ กินเก้าอี้นี่ไง อืม ดูไฟคุณแม่เขา มาเดินมานี่มา เร็วเดินมาหาหน่อยเร็ว มา เข้ามาหน่อย เข้ามาใกล้ หน้าต่างหน่อยมาเร็วเร็วหน่อยเข้ามา เข้ามา อืม มา อืมมามาเถอะเออ บอกไม่ฟังอีก เวลาเขาดุเด็กเนาะ ดื้อเหมือนวัวเหมือนควายเนาะ น่าจะประมาณนี้แหละ ดื้อเหมือนวัวเหมือนควายเนาะ ไม่ยอมมา เดี๋ยวเดี๋ยว ชะแงชะแงห่างห่าง รู้นะนะว่าเราแอบดูอยู่อืมอืมอืม อืม สน ชอบมาเล่นตรงนี้ ไหนดูซิ เห็นไหมนี่ หน้า บังทำไมอ่ะ เออออกมาซะ อืม นี่ ออกมาซะ ออกมาจากมุมซะ เห็นหน้าเห็นหนวดนะ เราก็ไม่อยากออกไปว่าเราออกไปเขาก็เขาก็เดินหนีเขากลัวเนาะ แต่ว่าเขาก็ชอบมาอยู่ตรงนี้แหละมาอยู่ที่ ประตูหน้าบ้านนี่ ส่วน ตรงนี้มันเย็นน่ะเนาะมันร่มอ่ะมันอยู่ ติดกับกำแพงก้อนหินน่ะเขาก็เลยชอบมาเล่นชอบมานอนเล่น ชอบจริงๆกับเก้าอี้ตัวนั้น ชอบถูชอบไถชอบกัด เดี๋ยวเราต้องไปเอาเก็บละนั่นนั่นขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ซะแล้วอะ ตัวใหญ่เกินไปสำหรับเก้าอี้นะ อืมอืม อย่าทำกระถางต้นไม้แตกซะล่ะ เข้าไปมุมนั้นน่ะ อืม ออกมาเร็ว ออกมา เดี๋ยวเก้าอี้ก็หล่นทับหรอก ตรงนั้นมีเก้าอี้วางไว้สุมๆเอาไว้หลายตัวเก้าอี้ไม้ซะด้วย เดี๋ยวเก้าอี้ก็หล่นทับหรอก ซน ออกมา เออ ออกมาจากหมองนั่นแล้ว ออกมา นี่มาให้ดูหน้าดูหนวดหน่อย นี่เขาเรียกว่าวัวงามคู่เนาะ อืม อืม นั่นละ เมื่อวานขวดไวน์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ นั่นนะ มาแล้วนะ มาที่หน้าประตูแล้ว นั่นละ ตรงนั้นละ เมื่อวานนี่ดื่มไวน์ยังจำได้นะ มาหานะ มาหากลิ่นนะ จำได้ละสิ นั่นละ อืม อืม หน้าประตูพอดี อืม พระเจ้ารูปหล่อ ดูขนน่าจะนุ่มนุ่ม อืม อืม เล่นกันรักกัน สองพี่น้องเนาะ ชอบแท้ๆกับเก้าอี้ตัวนั้นไปที่เก้าอี้ คันคัน อืม ดูแม่เขาสิแม่ก็ยืนมองอยู่ คือจะสงสัยเนาะทำอะไรกันเนาะสองคนนี้ชอบแท้ๆตรงนั้น แม่ก็แอบมอง เหมือนคนน่ะเนาะมีลูกน้อยลูกไปไหนก็ต้องตามดู ตามจับตาม เฝ้าระวัง สัตว์เข้าเหมือนกัน ลูกมาอยู่นี่แม่ก็ไม่เป็นตากิน แม่ก็ไม่เป็นตากินหญ้าคอยแต่จอบมองลูก อืม เนาะ ดูตัวสีตาที่เล่นเล่นกับเก้าอี้ อืม อืม เราคงเห็นว่ามันเคลื่อนที่ได้อะเนาะก็ไม่น่าสนใจ อืมนั่น เอาจนเก้าอี้พังอะเนาะ อืมอืม ความสนของนาง นอนอีกตัวนึงนอนละ นอนดีกว่า เหนื่อยละ อืมไปตามไป อืมอืม ตัวนี้ค่อนข้างอยากรู้อยากเห็น สงสัยโน่นสงสัยนี่สงสัยนั่น ภาพแบบนี้หาดูยากนะในเยอรมันเนี่ย เพราะเราอยู่ในเมืองไงเราอยู่ใน เราอยู่ห่างจากสตุตการ์ดประมาณยี่สิบกิโลนะเพราะงั้นพวกสัตว์พวกอะไรนี่ก็พวกโดยเฉพาะพวกวัวนะค่อนข้างจะหาดูยาก เพราะเราไม่ได้อยู่ ออกออกไป นอกเมืองหรือว่าอยู่ใน ชนบทนะ แต่ก็โชคดีปกติมาเนี่ย ไม่เคยเจออะไรแบบนี้หรอก ดูเจ้าตัวนี้นอน นอนเล่นอย่างสบายอารมณ์ เขาชอบค่ะตัวนี้ก็ชอบนอนตรงนี้ก็ เราจะเห็นว่าพื้นหญ้าเนี่ยราบ เป็นหน้ากลองเลย เพราะว่าเขา เขานอนไง ตามธรรมชาติของเขาอะเนาะ แม่ก็เป็นห่วงละแม่ แม่เข้ามาใกล้เลย แม่ตัวสีน้ำตาลเนี่ย เข้ามาใกล้ นั่นนอนรออีกต่างหาก นี่นอนรอตรงทางเข้า เจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่โต๊ะ ตัวนั้นก็ นอนอยู่ตรงนี้ แม่ก็นอนรอนอนนอนรออยู่ตรงโน้น อีกตัวหนึ่งก็กินหญ้า เจ้านี่ก็เล่นกับโต๊ะ กลับไปหากันละ ตัวก็ไปนอน อืม อืม คัน ดูคุณแม่ นอนรอ คุณลูก เมฆลงมาต่ำละ ฝนน่าจะตกอีกวันนี้ พอฝนตกแล้วอากาศหนาวหนาว หนาวมากๆเลย หิมะก็ไม่ละลาย ก็กลางคืนเนี่ยถ้าอากาศหนาวมากๆบนยอดเขาสูงนั่นหิมะก็ตกอีก ดูลำธารข้างล่างดูที่แม่น้ำไรน์ แม่น้ำไรน์ ฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่มีแดดนะคะวันนี้ ไม่มีแดดดูฝั่งโน้นดูฝั่ง ออสเตรียออสเตรียก็ไม่มีแดด แสดงว่าวันนี้ ฝนอาจจะตก อีก เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนหยุดตกนะคะ เมื่อวานนี้อากาศดีมีแดด แม่อีกตัวนึงมายืนรอลูกเช่นกัน สองตัวนี้อยู่ตรงนี้ คุณแม่ก็เป็นห่วงเนาะ เสริมสวยใหญ่เลย มาเข้ากล้องหน่อยแล้วเดินมาหน่อย สง่างามเลย ดูดูดูความน่ารักของคุณแม่เขา ยืนรอลูก อืม อืมนอนละ เธอ พักผ่อน ตัวนึงอยู่ตรงนั้นตัวนึงอยู่ตรงนี้ แม่ก็ เออแม่ก็นอนรอไปเถอะอ่ะ นอนรอซะลูกเขาดูท่าทาง จะยังไม่ขึ้นไปดอกนี่ นี่ ดูท่าทางกันนะ แม่ก็ รอไปเถอะ อืม สบายอารมณ์เลยสบายใจเฉิบ ใครจะรอก็รอไปเถอะคุณแม่คุณแม่ก็นอนรอตรงนั้นล่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาชม ชมความน่ารักของ วัวน้อยทั้งสองตัวนะคะ เขาก็มาหาทุกวันแหละแต่ว่าเราไม่เปิดประตูออกไปหรอกพอออกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดินหนี คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ